บอย สบายดีไหมลูก ทูไว้ไหม ทูจ่าไว้ไหมทูไว้ไหม สบายดีพี่น้องสบายดีเพื่อนทุกผู้ทุกคนพี่น้องเอ้ย มุทิตาหนาบูเท จะ อย่าลูกอย่าอย่าแม่คอเลยลูก สีห่อข้าวต้มพี่น้องเอ้ย พี่น้องสีห่อข้าวต้มให้ได้แต่เฮิงๆเลยพี่น้องเอ้ยยังไม่ได้เพราะเท่าไรอยู่ลูกนี่ พอๆกันคือเก่านะพี่น้อง สีห่อข้าวต้มข้าวกำแล้วก็ข้าวขาวน้ำพี่น้อง อ้ายก็มาเอาน้องให้ก็บ่ได้เนาะอ้ายเอ้ย อ้ายเอ้ย กินข้างนอกบ่แม่จะเกิดให้บ่ เพื่อสี เพื่อสีได้อีพี่น้องเอ้ย ให้เห็นมูสิตาน้ำไม่หนึ่งพี่น้อง หนึ่งกล่องเข้ามาหน่อย เด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อห่อข้าวต้มพี่น้องเอออย่าอมกาแฟนะลูกมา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 แม่มา มาแม่คอมาอ่ะตาทางอ่ะอ่ะทางก้นมันเนี่ย โอ้โห สบายดีเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องอันชุดนี่นะใบตองนะ ใบตองนะเฮาหนึ่งพี่น้องเอ้ยเฮาหนึ่งใบตองพี่น้องมันจังอัน เฮาหนึ่งใบตองแล้วมันงามนะพี่น้องนี่งามเด้อ มัดก่อน ถ้าชีอะไรจะโคมเหรอพี่น้องเอ้ย ก็สิห่อน้ำมาเดียวกับหมากโมชิต้ากับหมากพี่น้องเอ้ย สองไอ้น้องมากินข้าวต้ม ข้าวกำน้ำกะมีพี่น้อง ตอกก็ได้สองหอบ จากสำได้เลยพี่น้องเอ้ย เห็ด เห็ดไปนี่แหละ ตาม <coughs> ห่อข้าวต้มโครมพี่น้องเอ้ยแบบ ดั้งเดิมพี่น้องเอ้ย โอ้ยหน้าบูดแท้เฮ้ย งามเลยพี่น้อง งามบองามบอ อย่าดื้อเด้อลูกเด้อเราอย่าดื้อเด้อ เราอย่าดื้อเด้อลูกเด้อ ต่อกับขั้นจีก็หันเรือถิ่มละล่ะ บาสิมัดจังจีกเอา เสียของนะพี่น้องเด้อเด้อฮะฮะอย่าอมแม่บอกโอ้นางอันนี้ก็ตีหัวเจ้าแหละ อย่าดื้อแล้วลูกเอ้ย เจ้านี่มันเกินแล้ว โอ้ย ยายังว่ายาได้ยินอยู่บอกว่ายานะ ยายังว่า อันนี้ก็หัวขวัญซ้ำอุ้ย ลูกพี่บ้าเอ้ย จะ อาจะดู จะ อันนี้กลัวเนาะพี่น้องอ้าว หากระไดสามโคมพี่น้องเอ้ย โคมที่สาม อ้าวอ้าวขวอะไร เอาแล้ว หมูหมูเห็นยังหมู หมูมาหน่อย อ้ายเอ้ยมาเอาน้องค่ะเนี่ยอ้าย อ้ายก็มีแต่เบิ่งแต่กระตุ้น บ่มีมาเอาน้องให้ อ้ายเอ้ย ติดเตาใหญ่เลยไม่ต้มข้าวต้ม ท่าน จะเอาไว้ในสายไก่ห้องกับบริเห็นได้คืน มิติใหม่พี่น้องเลย เขาใส่อัน กล้วยละลายใส่ข้าวหน่อยๆพี่น้องอันเน้นๆมากล้วย งามบอกพี่น้องเอาบจะโคมเดี๋ยวสิส่งไปให้ ไปตองนี่ก็หนึ่งก่อน คนไปสั่งผัดว่าบ่พังแทะว่ายายากับบ่ยา เฮ้ย ชั่วนะ มานั่น อะไรกูเสร็จเลยไปตองนี่ก็ ชั่วนั่น ห่อขาวขาวก่อนสิห่อขาวกำ เดี๋ยวสิลองห่อขาวกำมึงจะโคมหนึ่งไม้บ่แม่ขาวกำ
ไม้ก็ต้มใส่กันก็ได้ต้มใส่กันที่แล้วของมันก็โคกแล้วมันก็อ่อน
โอ้ยเบิด ห่อหลายๆเพื่อหลายคน เพื่อผากเมื่อให้ร้านสาวจะอีกร้านสาวจะทั้งนั้นอีก ปันกันกินพี่น้องเอ้ย ห่อเพื่อกันหลายคน บ่ได้ห่อกินเท่าเฮาได้ หลายคู่หลายคนกินนำกัน แบ่งปันกัน ห่อดูดูพี่น้องห่อดูได้ความจริงแหละเอียงลูกเอียงเอียง อยู่หันลูกอยู่หันอยู่หัน อยู่หันสิตก โอ้ย เห็นอะไรเห็นอะไรไหม อ่ะสบายดีป่ะลุงก่อนสิได้เฮ็ดหยังบ่นี่สิแล้วบ่มีอ่ะสบายดี สบายดีบ๊ายบายทูญาทูญาทูก่อนทูก่อน ทูก่อนทูก่อนมานั่งตักแม่ฮะอ่ะทูลูกทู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  ทูยายา ยายังว่า ทูก่อนทูก่อน ทูอะไรลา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 บายบาย ลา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 ไว้ลาลาไว้ ตบมือลายตบมือตบมือ ตบมือลายกินคายน้ำอ้อย ตลาดน้อยมาแล้วพอ ตลาดน้อยหรืออีพอ เดี๋ยวตลาดน้อยคำโกมาแล้วพอ อีพอได้ยังอือหือ เฮ้ยวัดเละนะกว่ารถกะ เออลินลูกลินลินรถตอกลินรถนะเด็ กลัวสิตองอย่าลินใบตองลูกขะลำไม่ห่อข้าวต้มนะ ตอกทางตามันสะบอนฮะ ไก่พ่อนะมีแต่ตีกัน จนก็ตาย ตายก็ดีคือกันสิได้ต้มซะเนาะลอย เออเงินค่าไก่เขาคืนนี่ท่านได้หายฉันได้หาเนาะ ลืมหมดเสียเขาอีสาเมื่อน่ะ ห่อเขากำก่อนแล้วบัดนี้เบิ่งเบิ่ง อู้จะเป็นซาเด้ ร้านสาวตะเขียวนี่ โสแท้ฮะ มันคือโสแต่น้อยแท้ร้านสาวตะเขียวนี่ฮะ เบิ่งแม่สิห่อเขากำนี่เบิ่งเบิ่ง อืม เขากำได้นี่พี่น้อง ตัวนี้ห่อเขากำ
ไว้เปิดโทร
เอากระบักอ้ายเบิ่งบ่แม่นบ่ซะ ไปซะเบิ่ง
ตอนไฟก็ตุมตายนะ
กะมันหันแล้วเบิ่ง ไผสิได้เบิ่งน้ำมัน อย่าดื้ออย่าดื้อหยุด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  นั่งอยู่นี่ นั่งอยู่นี่เออลินลุดลินยังกะลินนั่งอยู่ตากแม่นี่นะเฮ้ย ปะ คนยังมันคือโสเทวะ ตีมันเป็นยังวะ ตีมันบอกพี่น้อง ตีมันบอก ตีมันบอก หืม ตีมันเป็นยังอีมาหน่อยนี่ หืม โอ้แมงวันกับพ่อแมงวันจะเป็นซาเด้ ยายเอ้ย เขากำฮะก็ได้หนึ่งโคม นี่ โอ้ยไปตองกระสันเลย มาไม่มัดมา บจีหัวมันเขากำ ไม้ตอกเอาเออแมนแมนแมน ท่านเขากำระบ ท่านเขากำระบไดจีกอันบไดจีกตอก สัญลักษณ์ไปน้องเอ้ยแม่นแหละ แน่แน่ตีตาแหละแน่เห็นบ่เห็นบ่ บ่เจ็บอีกบ่หายอีกโอ้ยสมควร แถมใส่สองตอกขั้นเขากำเลยเขากำเลยสองตอกบ่ สองตอกบ่อัน บ่ได้อันนี้โอ้ย บ่มันออกไง บ่ได้จีกตอก โอ้ยมันสาดเด้อ่ะบริลูกบริบริบ่แม่นของหลินได้ลูกเอ้ย อ่ะนั่งหลินรถเอา นั่งอยู่วงแม่รถเอา นั่งอยู่วงอะไรเฮ้ยอ่ะเฮ็ดได้อะนะ กัดกินเลยโอ้ยบอนสุก ลูกพี่บ้า ลูกพี่บ้าเอ้ยข้าวต้มบอนสุกอย่ามาขึ้นมากัดกินเลยลูก ฮะ อันนี้ ซอยคัก นี่สบายดีนี่มีบอกนะทูนี่ มันสิได้เฮ็ดหยังอันนี้เนี่ยพี่น้องบ่หึ หึ มันสิได้เฮ็ดหยังอันนี้นะ มันสิแล้วอยู่บ่มื้อนี้นะ หึ เป็นแล้วจะว่าไปกินแล้วข้าวต้มบ่สุกกะบ่ หึ นั่งลงดู นั่งลงดูแอะแอะเบิ่ง นั่งลง ปูโพดโพได้พี่น้องเอ้ย อ้าวถอกเข่าทิมแล้วบานี้ ปูย มันก็สมควร เอาผ้ามือให้กินได้แบบนี้ได้ โอ้ย นี่ลูกนี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งแม่เฮ็ดนี่เบิ่งแม่เฮ็ดนี่ใหญ่ไหมเราเฮ็ดให้แม่เด้อ ใหญ่ไหมเราเฮ็ดให้แม่เด้อลูกเด้อเห็นแบบนี้เด้อนี่แบบแม่เฮ็ดนี่เด้อนี่ เบิ่งแม่สิบอกนี่ลูกนี่นี่เฮ็ดแล้วพับเข้าแบบนี้เด้อลูกเด้อนี่นี่โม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 นี่ลูกนี่ นี่ห่อข้าวต้มนี่ลูกโอ้ย หัวโปก้นขี้รีบ หัวโปก้นขี้รีบเป็นลูกว่าเบิ่งนี่ ว้าย จะอย่าขาลำนี้เนาะพี่น้องถ้าเบิ่งต้นจบจะได้พี่น้องเด้อ วุ่นวาย เบิ่งเบิ่งเบิ่งเอาอีกโคมนี่อ้ออีกโคมนี่ หืม หืม เออไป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 แม่พ่อเลยแม่พ่อเลยแม่พ่อเลยไปไปบ่เฮ็ดดอก บ่เฮ็ดดอกบ่เฮ็ดดอกไปไปไป ไปไปไป สุดท้ายก็แล้วพี่น้องเอ้ยอืมอืม พี่น้องเขากล้ำพี่น้องเอ้ยอืม ต้ม ได้แล้วก็ไปต้มไว้พี่น้องยังมันสุกซ้ำ มันมันขวหมัดบ่เนี่ยเห็นบ่
มันเพิ่นซุปบ่นั่นนะ
อืมยัง
โอ้ยตัวเอาออกมายังพุทธิหาเอาไปมาโต๊ะ
มันมันขวเอาสิออกมาหมัดคืน
ช่วงนี้ซุปอย่างนั้น
อำลาพระจากเด้อพี่น้องพวกกันคลิปหน้าพี่น้องห่อข้าวต้มโคมลูกลูกมาห่อซอยพี่น้องเอ้ยพอๆกันคลิปหน้าพี่น้องขอบคุณขอบใจติดตามได้ได้โคมเติบพี่น้องไปต้มถากะมีนี่ต้มตัวนั้นสุกต้มตัวนี้ต่อพี่น้องบายบาย